อันนี้พ่อเถาเฮ็ดใส่เองเราเรียว่ามีมีมีคนสั่งบ่เออเขาสั่งอ่ะราคาสิบพันอันอันชุดหนึ่งหาสิบพันเออพ่อเถาเพิ่นบ่ได้สานแต่ชมดำผ้าเด้อพี่น้องกระตาเพิ่นกระซานนี่พ่อเถานี่กระตานี่กระตาโอ้กระตาหาชิบเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องไปซุ้มบรรยากาศภายในบ้านแม่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพัทาไทยพุทสาบ้านแม่เดพี่น้องชุมเนาะไปะพี่น้องไปที่ตามบรรยากาศก,กับเบาอื่นเคยผู้ไยนำกันพี่น้องปะฮะพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปช่มหมู่บ้านแม่เนาะพี่น้องเนาะว่าสิมาชวนย่าพ้นมันเส้นทางมันเปกันพี่น้องเขามากค่ยางเมื่อเนกเ็ได้ โอกาสมา่ายบรรยากาศทางบ้านแม่พี่น้องชมนะ้มเนาะพี่น้องไปครับชมบรรยากาศทาอยู่ในบ้านแม่น้ำกันพี่นอ้องผูได้เด็เขาส้มส่องบบาอึนเคยพูดไทยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้่ายคิดใหม่ๆหมพี่น้องช้มอยู่เนาะนี่ตอนนี้ห้างกำลังสีเขามู่บ้านแม่พี่น้อง จากเส้นทางดำขมาเส้นทางหมู่บ้านแม่กับว่าใกล้สมควรพี่น้องอใกล้เตอพี่น้องอ้าวโอ้ขางนทางแดงเนาะพี่น้องทางขมา่าน ส่วนมาตะกอนเนี่ยทางเส้นทางขบบ้านและบ้านแม่นี่เพิ่นยังเป็นทางแดงอยู่แด้วพี่น้องหากซ้ำเลี้ยวเบิ่งนในนาสิเทคน้นค้นกีดนาะพี่น้องเนาะเททางปูนเนะะาะเพราะว่าเขาเห็นกองดินทรายนะพี่น้องอ่าชีเททางปูนแล้วโอ้ยตามมาทางดินทรายมา มาถึงแล้วพี่น้องมาเยี่ยมบ้านแม่มาบา้านนีเทาทางปูนได้พี่น้องเลยมาตะกอนนะทางยังเป็นทางดินแดงอยู่เรีว่าพัฒนาไปเนาะภายในปีนยังมีเฮือนแบบ ดังเดิมก็มีเด้อพี่น้องทำกันแมน่นยังมีอ้อมพ้ากระแตดไม่เหี่ยก็มีเนาะมีเือนทันสมัยแน่กอนยกเก่าเน่เนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้ไปม,มาอยู่บ้านแม่น้องพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศเส้นทางหมู่บ้านบ้านแม่น้องพี่น้องนะ <ว cultures> เนาะเดี๋ยวก็มีเื่นยกไม้ยกเก่าน,น้ำน้องพี่น้องคนคนกันไปน้ำน้องพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องอย่างรอซุ่มโมบ้านบ้านแม่น้องพี่น้องนี่ เราเขาก็เจ้าเราเขาก็เจ้ากับเราไงานึงพีน้องเลยไา้เฮี้เดียวสองเราเห็นวะนี่เปีนไม่เกืยเนาะ เส้นทางนี่เส้นทางกับเจา้าเส้นทางกับบ้านก็จะปูนทางปูนขาดเลยเด้อพี่น้องนี่แต่บัวขา้าเจ้าฮักแล้วป,ปีนี่บัวหรือว่าข้าจ้าปูอะไรตะโดนเนาะเออเกมย้อมกระเทาะนนี้นะคิดขาฮะคิดพักเลยขาโอ้ อันนี้พ่อเ่าเฮ็ดเฮ็ดดำผ้าเนาะอันนี้เฮ็ดชุบชุบดำผ้าเนาะเออนี่นี่คือมาเบิ่งล้วงพ่อเ่าแม่พ่อเ่าเป็นเน็ดชุบดำผ้านี่เลยโอ้ยังทะเลคอกูทะเลนะนี่เดี๋ยวเพิ่นเห็ดเลยเลยนะอันนี้เนี่ยเป็นอันต้นวายเนาะเจ้าวานวินวายแหละอันนี้พ่อเ่าเฮ็ดใส่เองเราหรือว่ามีมีมีคนสั่งบอกเออข้าสั่งอ่ะค่าสิบพันอันอันชุบหนึ่งห้าสิบพันเออ แต่ตีเป็นเงินบาทไทยก็หยุดตกอยูย่ประมาณ80ดสิบเนาะแปดสิบเก้าสิบบาทในน่ะเขาสั่งบอเบ่าจังได้เห็นสั่งเลยส่งพักโอ้เลแล้วเขากัมาเอาเลยไปจุด่าอันสมไดหาสิพันเนาะสิพันเงินเท่านั้น กับใจเด้กพอถเออพอถ่าเด้อพ่อเถ่าเพิ่นบ่ได้สารแต่สดมดำผ้าเด้อพี่น้องกะตาเพิ่นออก,กระซา,า,านนี่พอ<า>่อเถ่านี่ก็ตาตาโอ้กะตาห้าสิบห้าสิบพ,พันคือกันไม่ยังพ่อเถ่านี่ไม่ไรไม่ไผ่ี่แล้วน้ำทะเลคอกน้ำทะเลแต่งเครื่องมันตีนดานโบยยังห้ากระชากโอ้ดูดูก็ถือว่ายัางพอถพเถ้สมบูรณ์เนาะโอ้ยังแล้วยังมีตีนบ่โอ้มีแล้วตีนใส่ตีนนี่เจ้าเจ้า นี่ก็ครับอืมไทยพรเท่าพระเนตรเป็นลายยางเด้อพี่น้องมาบอกว่าแต่ดำโซดดำผ้าอะไรก็ต้าบนกเกษตรหนอพระเท่านอกจากกระต้าเนี่ยพระเท่าทิ้งเข่าพระเท่ากเฮ็ดบ่ของของของเฮกษกระของเป็นเบิร์ดเป็นเบิร์ดน้ำแต่กระตูวายกับเป็นบ่เออเป็นหันใช้เฮ็ดเข้าได้กระตูกันก็มีไคช่างที่ข้านเฮ็ดอันอันนี้ก็หาซิพันหนอพระเท่าอันนี้กะหาซิาซิปถ้าเป็นกระตูวายเนี่ยท่าได้พระเท่าโย่ เป็นเส้นป้ายคนแล้วคันบอกว่าเสน้นเส้นกัวพี่นอ้องมันมีแต่ว่ายได้เนะขาชาติเจ้านานวันชาติไรส่งจะเอาโอบมีแต่ว่ายโดยโดยเบื่อเขาจะชาจะใช้อะไรแหละเฮะนี่อืมอืออันนั้นเราพ่อเถ่าเฮ็ดเองบอกว่าเขามาจากเมืองผู้โอ้แต่ว่าพ่อเถ่าเฮ็ดกับพีนบน่น้องก็โตวายหน่อยอืะกี้เห็นอยู่อืออือ ได้ไหวคาทักๆงี้ยเข็ดดูครอบในนี้มันหยาแลาา้วเดี๋ยวลงไปลูกดุฉวัญโบสถ์อุ้ยอมมาบาุ c นา e r หลวงไส้อเอาพี่น้องเดเชียภาพพี่นอ้องเลาะบริเวณบ้านแม่น้องพี่น้องก็เท่ากันว่าอ่ามีอยู่ประมาณสองรอยกว่าลังคาะน้องพี่น้องบ้านแม่เนาะกติว่า,า,ามีมีเฮือนแบบดังเดิมแล้วก็มีเฮือนแบบรุ่น แบบสมัยใหม่เนาะพี่น,อนะน้องเนาะนี่เพื่อน,อนเนี่เพื่อนกรอดินเนี่ยเพื่อนกอดินมันก็มีเพื่อนแบบมีเกยน้ำเนาะพี่น้องเป็นเพื่อนแบบหลุนเก่าก็มีนี่เพื่อนหลุนสมัยเกา่าเนี่ยกันยังมีให้เบิ้งเน้อพี่น้องเพื่อนเนะพานเพื่อนกนแอมพารมาเฮียเนาะมีพารแอมพาไมาเฮียน้ำผมพี่น้องนี่ตอนนี้บางอึงเคยพัวไทยก็ได้มาอยู่ บ้านแม่พี่น้องน่าจะเป็นเมืองอย่างเเามืองวุฒุพอนบอกเนบยนเบาเมืองวุฒุพอไดไน่เนาะ,ะโอ้ขึ้นกับเมืองวุฒุพอนพี่น้องบ้านแม่นี่นเรียนสานบ้านสองทางบ้านแม่พี่น้องเลยนี่เล่าเข่าก็จเจ้านี่ติดๆกันเลยพี่น้องนี่เล่าเข่านี่โอ้ ั้งเขตเมื่งไส้พะทองเขียแถวผุ่นห้าบนยากเลยพี่น้งอ,นองเรล่าเขาเนี่ยขาจาบวอยากใส่เหล่าเขาเลยเสวนร้ายขาจาวเสีดเป็นกระสอบกระสอบแล้วเอาเขาไว้ในเครื่องโหลดพี่น้องแต่อยู่ทางพี่ขจ้า,จายัางกันใส่เป็นเรล่าเขาอยู่เนาะนี่บริเวณบาดแมดพี่น้องกะทิวานเส้นทางในพ่นฮักกะ ตางแล้วโบดนได้พี่น้องในเส้นทางคนกรีฑ์นะเส้นทางปูนนี่พี่น้องนี่ก็มีอยู่บ้านนี่บ้านหนังนี่นก็ยังเป็นบ้านยกเก่าอยู่พี่น้องนี่เล่าเขาเฮียงกันสองเหล่าคนพี่น้องถือว่ะขาา้าวน้ำซับปาเป็นไรลี่นี่เนาะสองเหล่าเนาะนี่เดี๋ยวนีเฮี้ยนยกเก่าเฮี้ยนยกใหม่พี่น้องปนกันไปน้ำพี่น้องนี่เฮี้ยนยกเก่า มีเครื่อนทันสมัยใหม่พี่น้องหลังนน่ห้ากำลังกอง่อสร้างขึ้นเป็นเรื่อนดินพี่น้องกะยังเลาว่าท่านเดือัเถืงเด้อพี่น้องท้งบ้านแม่เนี่ยพออื่นคือปรทศไทยกับสิพญญายาม,มาท่าย เข <Okay, S 1> บ้านแม่เนี่ยพี่น้องชมเนาะตอนนี้กะย่งงอ้าวพี่น้องเบ้าเอ่องเคยพู้ไทยก็สิไดหยุดขิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องโอกาสหนาเอกันใหม่เจอกันขิมหนาเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี้กาสีข,ขอคำว่าสบายดีพี่น้องเจอกันขิมหนาบายบาย